มีผ้าห่มผืนเดียว
ครับ
นะครับก็ต้องห่มไปอ่าส่วนแกไปแกไปกลางคืนแกไปกลางคืนแกก็ห่มผ้าผืนนั้นไปพอแกไปฟังธรรมเนี่ยไปฟังธรรมแกเริ่มใส
เออ
ในพระพุทธเจ้าในปฐมยามอ่ะสองทุ่มสามทุ่มอ่ะใจใจแกคิดจะถวายผ้าผืนนั้นน่ะแกก็เสียดายแกกลัวไม่มีห่มกลัวเมียไม่มีห่มแกก็ผ่านมามัชฌิมยามเที่ยงคืนแกก็อยากจะถวายอีกก็ยังความจะหนีมัชเถรติก็ยังมีก็ยังไม่ถวายอ่าพอถึงปัจฉิมปัจฉิมยามใกล้ใกล้ใกล้สว่างอ่ะแกตัดสินใจแกถวาย แกถวายเลยแล้วแกก็เป็นชิตังเมชิตังเมชิตังเมกูชนะแล้วเว้ยกูชนะแล้วเว้ยกูชนะแล้วเว้ยอย่างเงี้ยไหมพระเจ้าปเสนทิโกศลฟังธรรมอยู่ด้วยอ้าวใครเราเป็นพระเจ้าอยู่หัวมันจะมาชนะเราจะจะมาก่อกบฏเราหรือยังไงให้ทหารไปถามก็ได้ความว่ามันชนะกิเลสมันถวายผ้าเนี่ยพระเจ้าพระเจ้าอยู่หัวก็ถวายผ้า
ชิตังเมชิตังเม เออ เรายังไม่พูด สิบหก
คืนให้ดังเนื้อดีเลยแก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 ก็มาไปห่มนะแกร่วมสายตาแกก็มาทำผ้าม่าน
เออ โอ้โห
ถึงให้ถึงให้พระพุทธเจ้าอีกนะครับพระเจ้าเศรษฐิโกศลทราบอีกโอ้โหหมอนี่แน่นอนจริงมันทำบุญและตัวเองพระเจ้าเศรษฐิโกศลน่ะท่านพระองค์รักพุทธเจ้า ขนาดไหนไหมพุทธเจ้าเดินผ่านมาท่านก้มมาปากจูบ
รักมาก เออ
จูบพระบาทพุทธเจ้าเลยเออรักรักพุทธเจ้าอ่ะพุทธเจ้าสอนทุกอย่างพระเจ้าเศรษฐิโกศลแต่ไม่ปรากฏว่าบรรลุธรรมนะ
รักมาก เออไม่
อ้วน อุตะหูเดินก็อุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายพุทธเจ้าไม่ได้แล้วมามาหามาหาบพิตรอย่างนี้ไม่ได้สอนแม้กระทั่งเรื่องการกิน
อีก
สอนแค่เรื่องการกินให้กินอย่างนี้นะกินได้น้อยนะเวลาจะกินให้อิ่มมากินน้ำแล้วก็พอแล้วก็ให้มหาเล็กคอยดูคอยดูนะถ้าถ้าพระเจ้าปเสนทิโกศลจะกินอีกบอกให้หยุดนะ ไปไปมาผอม
โอ้
ผอมคล่องมาคือสอนสอนทุกอย่างแม้กระทั่งการกินสอนเรื่องการปกครองพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าจบสิบแปดศาสตร์ คือสอนแล้วจะรักเอาปากจูบเลยปากจูบพระบาทพุทธเจ้าเลยเจ้าบอกมหาบพิตรมหาบพิตรทำไมมาแสดงความเคารพตถาคตถึงขนาดนี้ โอ้แกก็เล่าให้ฟังนะองสอนหมดทุกอย่างแกรักมาก อ่าทีนี้แกก็โอ้โหหมอนี่มันทำจริงก็เลยก็เลยให้บ้านหนึ่งตำบลก็เหมือนคล้ายๆว่าให้ให้ไปเก็บส่วยให้ข้าทาสบริวารนะให้ให้ข้าทาสบริวารนะให้ไปเก็บส่วยกินเป็นผู้ครองครองครองเมืองเมืองหนึ่งเหมือนเป็นเหมือนเป็นเจ้านะอำเภอเหมือนเป็นนายอำเภอแบบเนี้ย
ให้เก็บ เก็บสวยกิน
ภิกษุภิกษุเขาก็มาถามบอกโอ้โหในในในอูในกาสาดกเนี่ยถวายผ้าผืนเดียวอ่ะได้ถึงเป็นนายอำเภอเลยเหรอนะอ่าพุทธเจ้าค่ะพุทธเจ้าบอกนี่เรารู้ไหม ตอนนี้เขาเป็นนายอำเภอและมีค่าค่าทาสบริวารเต็มอ่ะแต่ถ้านายจูเลกะสาดกถวายใน
ตั้งแต่ ประถม
มัชฌิมยามเที่ยงคืนเนี่ยเขาจัก
ได้มากกว่านี้
ได้เขาใช้คำว่าจักหมวดนี้เขาจักได้เป็น
จังหวัด
ผู้ว่าราชการจังหวัด
โอ้โห
หรือถ้าเขาถวายตอนปฐมยามเขาจักเป็นนายกรัฐมนตรีจักเป็นนายกรัฐมนตรีถามว่านายจุลกสาดกเป็นจักเป็นนายกรัฐมนตรีได้เป็นไหม
ยัง ไม่ได้เป็น
นี่อนาคตของอดีต คือพูดสิ่งที่ไม่เป็นจริงใช้หมวดนี้ในอดีตคือมันไม่ได้เป็นเขาเป็นแค่อะไรครับ นายอำเภอถามว่านายจุลกาสาดกเนี่ยเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดไหม
แค่ ในอำเภอ ไม่
ไม่เป็นสมมุติหมวดเนี้ยสมมุติสมมุติ
สมมติว่าเป็น
สมมุติว่าเป็นอาจารย์จะเข้าใจง่าย บอก อนาคตแห่งอดีต อนาคตแห่งอดีตอะไรวะอนาคตแห่งอดีตงงคือเป็นใช้สมมุติคือสมมุติจริงว่าถ้าเขาถวายถ้าถ้าเขาถ้านายจุลถวายใน มัชฌิมยามจะจะได้เนี่ยจะได้เป็น ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นแล้วถามว่าได้เป็นไหม
อย่าง
ไม่ได้เป็นก็เป็นแค่นายอำเภอใช้วิภัตติหมวดนี้
นะในอำเภอเฉย
คือเป็นหมวดที่สมมุติเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วซึ่งไม่เป็นจริงในหมวดนี้เข้าใจไหม เข้าใจนะ
ๆซึ่ง
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยผมผมหาผมหาคำตอบตั้งนานผมไม่แจ่มเลยคนอธิบายผมพยายามคิดอย่างอย่างอย่างพี่เอกไม่แจ่มเลย ผมผมไม่แจ่มตอนที่ผมสอนเนี่ยผมไปอ่านไปได้มาจากมหาเวท มหาเวทอธิบายแบบนี้ผม
เก่งนะ
ผมก็โอ้โหผมผมหนักใจมาตั้งแต่ผมเรียนน่ะกี่ปีอ่ะโอ้โหหลายปีนะต้องสี่ห้าปีนะผมก็สอนสอนมันก็แหละผมไม่ตรงนี้ผมไม่เคยไม่เคยไม่เคยแตกไม่เคยทะลุผมมาดูก่อนมหาเวท เอ่อมาอ่านของมหาเวทอ่ะโอ้โหถ้าอธิบายก็ก็ต่างเลยเหมือนโอ้โหเป็นอย่างนี้นี่เองแค่นี้เองเหมือนฝีมันเป่งเต็มที่อ่ะพอพอมหาเวทท่านมาสะกิดปุ๊บพรวดออกโอ้โห
นะ
ผมคิดมาตั้งนานหมวดเนี่ยคือหมวดที่สมมุติไม่เป็นจริงในอดีต
อาจารย์นะ
ใช่หมวดนี้
พระมหาสมณะเขาใช้คำว่ายกตัวอย่างเขาบอกว่า ถ้าว่าเขาจักได้แล้วซึ่งญาณไซ เขาจักได้ไปแล้ว
ก็แดเป็นได้ไปไหมเขาได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เนี่ย คือสมมุติ
สมมติว่าได้
สมมุติว่าได้แต่ไม่เป็นจริง คือพูดง่ายๆถ้าพูดสามารถสมมุติ สมมุติเอาแต่ไม่เป็นจริง ใช้หมวดนี้ เนี่ยจะเรามาอ่านนะบอกอนาคตแห่งอดีต อนาคตถ้าอดีตมันผ่านแล้วมันจะมีอนาคตอีกเหรอผม
อนาคตแห่งอดีต
เออ
จะทำความเข้าใจ
อ่านะครับ
สิ่งที่ไม่เป็นจริง
อ่าแต่ทั้งหมดนี้แล้วพี่ พี่หล่อพี่เอกมีไม่เยอะ มีไม่กี่เรื่อง มีไม่กี่เรื่องไม่ต้องไปซีเรียสแต่ที่ใช้เยอะคือนี่เลยจักเลยเนี่ยหมวดเนี่ยเพราะฉะนั้นห้าหมวดนี้
มีสติ
จับได้
วัตมานาอยู่ย่อมจะ
อาจจะมี
ว่าจะมีจงเถิดขอจง อชัตนีแล้วมีอายุนาได้แล้วแล้วก็ เอ่อพวิสติแปลว่าจะ ใช้ทุกหน้า
ห้าห้า
ทุกหน้าอันนี้ไม่ต้องไปซีเรียสเลยพวกนี้ไม่ต้องซีเรียสเลย ไม่ต้องมาใส่ใส่ใจเลยมาทำตัวไงช่างมัน เราท่องเอาไว้สอบไวยากรณ์เฉยๆ
ใช่ครับ
นะครับท่องเอาไว้สอบไวยากรณ์เฉยๆ
แล้วก็ออกไวยากรณ์ด้วยนะไอ้
อ่า
ไอ้นี่ฮะกาลกาลติปัตตินี่ออก
สี่ห้าแปด
อ่า
ออกเฉยๆเลยเพราะออกให้ ออกว่ามีให้ให้ให้แจก ทั้งที่ไม่ได้ไม่ได้ใช้สดนะออกให้ว่าแจกจะแจก
ต้องไว้เป็น
แจกปะปะมะหาไปแล้วไปแจก
ต้องไว้
แจกไง
แจกเอาแจกมันมีอะไรมั้งเออแจกตัวนี้ตัวกาลกาลติปัตติเนี่ย
วิสติ อ่าให้แจกให้ไม่ใช่อะไรให้เขียนเฉพาะวิภัตน์ยังไง
ให้แจก ฮะฮะ ฮะเจติปวิพัฒน์
เอาสบาย โอ้ท่องไว้คืออันนี้ท่องไว้สอบไวยากรณ์อ่านเอา
สังสุอะไรเงี้ย
อ่าแล้วก็เราท่องไว้แล้วก็สะสะสะสังสุสะเสสะสะทะสะสังสะสังหาแล้วก็อ่านอ่านไว้
ใช่ครับ
อ่านอ่านที่เขียนไว้แต่ก็ถ้าเราไปใช้แปลไม่ค่อยใช้
ก็วันนี้หมาเป็นไรไม่เห่า
เออ ครับ
อาจารย์ครับขออนุญาตนิดนึงบังเอิญเมื่อวานผมคิดเมื่อเช้าผมคิดว่าจะให้อาจารย์อธิบายเรื่องนี้เพราะเมื่อวานนี้ท่านเจ้าน้ำเพอท่านพูดถึงมีคนทำบุญปุ๊บปั๊บเดี๋ยวนั้นเลยท่านก็เลยท่านเป็นมหาใช่ไหมท่านก็เล่าถึงเรื่องของเอ่อเนี่ยเรื่องของในของของที่อาจารย์เล่าสองสามีภรรยาที่มีพระนุ่งพระนุ่งผืนเดียวนี่แหละ
อ๋อจุลกสดก
นะ ท่านบอกนะท่านยกตัวอย่างว่าโอ้ยมีอยู่แค่นี้เสียดายเสียดายเหลือเกินเลยแต่พอนึกจะได้ขึ้นมาก็มัชฌิมยามนั่นแหละ แล้วก็บอก
มัชฌิมยาม
ชิตัง ชิตังเมชิตังเมนั่น ท่านเลยบอกยกตัวอย่างว่าท่าน
ทำ
เนี้ยในเนี้ยถ้าพวกที่เรียนเรียนเนี่ยบาลีอีกหน่อยก็จะได้เรียนประโยคสามท่านพูดถึง
ทำทำไม
ในประโยคสาม
มี
แล้วมันมีคาถาด้วยนะอาจารย์อะไรนะเนี่ยคาถาที่ท่านพูดถึงท่านยกคาถาขึ้นมาก่อนนะ
อภิทะเรถะกัตยาเนปาปาจิตตังนิวารเยทัตทังหิกรโตปุญญังปาปสมิงนมติมโนจริง
เออ จำได้เป๊ะเลย
ไม่พอประเทศหน่อย โอ้ยมาเรียนคาถาหากินผมเลย
ใช่ไหม
อาจจะว่าผมผมประเทศนะผมผมดูบริษัทด้วยอาจจะเทศฟังแล้วสมมติผมไปทั่วเนี่ยไปดูอ่านยังพูด
เออ
มันมันต้องเตรียมตัวแต่มันทีแรกโอ้โห ได้ประโยคเก้าใหม่ให้เป็นเทศไม่เป็นผมเรียนอย่างเดียวห้องเลยห้องแทบห้องหลายกันนะผมอะ
เหงื่อ เหงื่อแตกเลย
ไปหนักๆเข้ามันไม่ไหวเว้ย
ท่องไม่ได้ ท่องไม่ได้
มันไม่ไหวประเทศเก่าๆไม่ไหวแล้วก็ลืมมั่งอะไรบ้างไม่เอาเนี่ยผมเอาเนี่ยที่เรียนเนี่ย
เที่ยวเรียนนี่แหละ
เอาไปเทศแล้วก็ไปสรุปแบบเนี้ยแต่เมื่อก่อนเนี่ยจะพูดดีๆกว่านี้มันพูดบ่อย นี่มันนานพูดมันจะลื่นกว่านี้แล้วก็แย่โยมอะไรก็สนุกสนานไปโยมชอบ หลอก ไปทำบุญมั่ง
เออ
<laughs> ไปหลอกก็ได้ทำบุญนะครับ
นี่มันอะไรวะ
<laughs> เอฟ ซี เยอะพี่หล่อ เอฟ ซี เยอะท่าน เอฟซีเยอะ
ดีแล้วโอ้โหโทรไม่ขาดสาย
ว่าไง
เฮ้ย
เออหลวงพี่แก
ไม้ถูใหญ่
อยู่กับลูกพี่
มันไม่มีแล้วมีอยู่หน้าห้องพี่แบงค์อะไม้ถูเล็กอะ เออไม้ถูใหญ่หลวงพี่ไม่ได้เปลี่ยนผ้ามันขาดนานแล้ว เอาไม้ถูโรงเรียนมาก็ได้
หนังสือใหญ่อยู่กับหลวงพี่นี่ของอยู่ที่กุฏิ
โสเจยานัง ภวิสาโอ้โห
อาคม อาคมมีห้าตัวอา
โอ้โห
อี ตาจำไหมครับอาคมเมื่อกี้เนี่ยอาคมอาคมเนี่ยเขาเรียกอาคม
อืม
นะอาคม อาอีอะไร สะหะ หะ อังเธอถามอยู่ อะลงในหมวดอะไรบ้างอีลงในหมวดอะไรบ้างสะลงในอะไรเนี่ยผมบอกแล้วเนี่ยอะลงอะไรอังลงในหมวดในอะไรบ้างอาคมนั้นมีห้าตัวใช้ประกอบกับอาขยาตอันนี้ถ้าจะว่าทำแบบนะครับ อาอาคมที่ความหมายเลยลงหน้าท่าที่ประกอบวิภัตหมวดหิยัตนีอัจฉตนีกาลาธิปตินี่ไปท่องไว้ อิอาคมลงหลังธาตุนะครับและปัจจัยที่ประกอบด้วยหมวดอัจฉตนีภวิสติโอ้เป็นการอะไรปฏิงง อะ ลงในหอก
ครับ
อิลงในอภพ นี่เอาจำแค่นี้
ออก
ก็ถามว่าถ้ามันก็ถามว่าอาอาคมเขาไม่ถามอาอาคมมีอะไรบ้างเราก็บอกอะอิสหะอังแล้วก็ถามต่ออีกอากับอิลงในหมวดอะไรบ้างนี่จำแบบนี้พี่เอกอะลงในหอกอิลงในอะภพ หอกก็ไปดูดิครับนี่เราไปดูนี่ดูหอกหอหีบคืออะไรครับ ลงในหมวดอะไรครับ
ยตนี
หิยัตนีอะลงอะไรครับอะเราก็ไปดูสิอะคืออะไรครับ
จิตนี
อาชัตนี อะ กะลงอะไรครับกะก็อะไรครับนี่ครับ
กลาติปัต
กาลาธิปติจำแบบนี้
โอ้โห
คือแต่ว่าเราต้องไปท่องวัตมนาปัญจมีสตมีอชตนีแล้วก็บโลกขาหิยตนีแล้วก็พุทธสติกาลาธิปติตรงนี้ให้ได้ก่อนถ้าเขาถามอะลงในหมวดอะไรอาคมอะมันไม่ใช่มาตอบผมนะอะลงในหอกนี่ไม่ได้นะอันนี้ผมทำให้จำอะอะเราเขียนว่าอะลงในหอกหอกหะก็คือหิยตนีอะก็คืออชตนีกะก็คือกาลาธิปติใช่ไหมอีลงในอภพอะก็มาจากอะไรนี่ไงอชตนีภพภพก็คือปวิสติกะก็คือกาลาธิปติจำแบบนี้ง่ายใช่ไหม
อ๋อ
แล้วจำแบบนี้ วิธีการจำเราทุ่นไงตอนนี้งงไหม อะ
ต้องงงอยู่แล้ว
อะลงในหมวดมีแปดหมวดอะลงในหมวดอะไร หอหีบหอหีบตัวไหนเป็นเป็นคำแรกหอหีบของทั้งแปดหมวดที่คืออะไร
ยตนี
อ้าวหออ่างคืออะไร
อาจตนี
กอไก่คืออะไร
กลาติปัตกลาติปัต
อ่าเอาอีลงในอะไรบ้างอ้าวอะคืออะไร
อาจตนี
อ่าหอสำเภา
ภวิสติ
จะมี
อ่ากอไก่
กาลาธิปติ
เออไปจำเนี้ยอะหอกอีอะพกอะหอกอีอะพกอะหอกอีอะพก
วิธีจำ
เออใช่ไหมอย่ามาต่อแบบมาเขียนแบบนี้นะอันนี้พายให้จำ
อ๋อ
มันจะเหมือนเหมือนเนี่ย
อุปกรณ์
อาคมอาคมเนี่ยพญานาคโยมทนตะลนน่ะ แล้วจะจำแบบนั้นน่ะมันจะออกมามันจะได้อันนี้อันนี้ถือว่ายากนะอันเนี้ย
ยาว
ไม่ไม่ไม่ว่ายากแต่มันมีในแบบ
เออ
มันซ่อนอยู่ชอบออกในกล่องมันชอบออกสักข้อหนึ่งมันจะมีข้อย่อยอ่ะ
ยตนีเนี่ย
บางทีก็ถามก็ถามกันเลยอาคมมีมีกี่ตัวอะไรบ้างสบายท่องไปอะอิสหะอังแต่อีลงถามถามตัวเดียวอีอีอาคมลงในหมวดไหน อย่างเงี้ย
ลงใน
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถามอีกตัวเดียวก็ไม่ถามทั้งหมดไหมถ้าเราท่องไปอะหอกอีอะพกอะหอกอีอะพกมันคล่องปากอ่ะ
อาภพ
เราก็จะได้แล้วมาเขียนก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ๋อ
วิ วิธีจำ
อ่า
เขียน
อะพกไงเราก็ดูครับ
ไม่ได้อ่านสูตรไปไง
หอกกับพกหอกกับพกเขียนไม่ถูกอีก
อ่าก็
หอกอะไรนะ
เออคือแต่ว่าแต่ว่าคือไม่แต่ว่าแม่แม่บทเราต้องได้ก่อนนะแบนหมดนะเราก็ท่องให้ได้ก่อนเราไปท่องให้ได้ก่อนนะครับ
ไปลงท่องแต่หอก
อ่า ก็คือเขาเขาเขาจะถามมุ่งหัวอยู่แล้วสมมติเขาถามนะอาขยาตมีกี่หมวดอะไรบ้าง
แบบ
สมมตินะแต่ว่าอาขยาตมีแปดหมวดหนึ่งวัตมานาปัญจมีสัตมีอัจจนีปโลกขายยตนีวิสติกาลาติปัตเตเนี่ยก็ถามแล้ว พออ่านก็อ่านก็อันนี้ข้อเนี่ยก็อาจจะถามจ้อยพี่ว่า ย่อยว่าเอ่อวิภัตหมวดสัตมีฝ่ายเอ่อบรรสบทมีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้เราเราต้องเราต้องค่อยๆอ่านนะเอยยะเอยยุงเอยสีเอยถาเอยมิเอยมะนี่คือรายละเอียดปลีกย่อย
เอยเอยยุงเอยยติเอยถาเอยมิเอยมะ
นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะออกหัวหัวแต่เริ่มออกเลยนะ
ครับ
เริ่มออกปีปีที่แล้วแล้วเริ่มออกแล้ว
อาจจะ สัตมีก็มีมีสองสามปีที่ผ่านมา
คือ